สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต่ายจะพามา สาธิตวิธีการทำยำหน่อใส่น้ำปูฉบับของต่ายนะคะ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เครื่องปรุงก็จะมีเนี่ยค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ขูด ที่ต้มในน้ำใบยะนางนะคะ ซึ่งก็คือ ที่อเมริกาก็เป็นแบบกระป๋องนะคะ ก็มาต้มด้วยกัน ใส่เกลือนิดหน่อยให้มัน เข้มข้นขึ้น แล้วก็ มีน้ำปูนะคะ หน้าตาอย่างนี้เลยน้ำปู ก็คือดำๆเนี่ยค่ะ ก็เป็นปูนาที่เข้ามาเคี่ยวกับ สมุนไพรต่างๆ เช่นตะไคร้ ใบตะไคร้ ใบข่า ใบขมิ้นอะไรเงี้ยค่ะ เป็นอาหารทางเหนือนะคะ เป็นการถนอมอาหารทางเหนือ กลิ่นก็คล้ายๆปูเค็มค่ะ ก็ต่ายจะเอามาใส่เป็น ในส้มตำ นิดหน่อยได้นะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าที่ทำไว้ น้ำพริกปลาร้าแบบนี้คือไม่ไม่ใส่มะนาวหรือกับมะเขือเทศนะคะ เพราะไม่ต้องการรสเปรี้ยว แล้วก็หั่นมาหอมแดงไว้ แล้วก็ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งก็หั่นไว้ แต่จริงๆต้องมีใบขิงกับ ใบแมงลักด้วยจะครบเครื่อง ก็เดี๋ยว วิธีการทำก็คือต่ายก็จะเอาตัวเนี้ยตักมาแล้วก็มาละลายกับในน้ำให้มัน เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยตักน้ำพริกปลาร้ามาใส่ แล้วก็ใส่ผักแล้วก็คนๆ มันเดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากที่ เรา ละลายน้ำปูให้เข้ากับตัวน้ำใบยะนางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักไอ้เจ้า พริกปลาร้ามาใส่เลย ค่ะแล้วเราก็คนกันนะ คนให้มันเข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวมาคลุกกับหน่อไม้อีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ชิมรสดู ว่าเค็มพอหรือยัง แต่ปกติน้ำปูมันก็จะเค็มอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พริกปลาร้าเราก็มีปลาร้าก็เค็มอยู่แล้ว ใส่ผักเลยค่ะ ง่ายๆ หั่นไปแล้ว ก็เลยเทไปเลย แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว กินได้เลย เสียดายเนาะ <laughs> ไม่ได้ ไม่มีใบขิง ปกติจะปลูก แต่ว่าช่วงนี้หนาวนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว อร่อยมาก แล้วก็ขอชิมสักหน่อยสิ อืม มันเค็มๆ มันๆ แล้วก็ มันจะหวาน น้ำใบยะนางในหน่อไม้ค่ะ ยิ่งเกิดเป็นหน่อไม้สดที่บ้านที่เมืองไทยเนาะ ต้มกันนะใบยะนางเนี่ย อร่อยมาก มาแล้วก็กินเลย อืม ถ้ามีใบแมงลักมาแกล้มนะคะจะอร่อยกว่านี้อีก แต่เดี๋ยวไปตัดใบโหระพามาแกล้มได้ พอใช้ได้ค่ะ กินแทนกันได้ ให้หาง่ายๆแค่นี้เองยำหน่อใส่น้ำปู หวังว่าเพื่อนๆอาจจะอยากทำตามนะคะ สวัสดีค่ะ